สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องเครื่องมือสำคัญสำหรับทีมขายนะครับ จากข้อมูลที่เราได้ดูกันมา ก็คือ Sales CRM หรือว่าระบบจัดการลูกค้าสัมพันธ์สำหรับงานขาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่าตัวเครื่องมือนี้เนี่ยมันช่วยรวมศูนย์ข้อมูลยังไง ลดความซับซ้อนของกระบวนการขาย แล้วก็การบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าโดยเฉพาะการจัดการลีดหรือคนที่สนใจเนี่ยแหละครับ รวมถึงการติดตาม Sales Pipeline แล้วก็โอกาสในการขายเพิ่ม หรือต่อยอดลูกค้าเดิมด้วย
ค่ะ ซึ่งจริงๆ เรื่องข้อมูลรวมศูนย์นี่สำคัญมากเลยนะคะ มันเป็นจุดเริ่มต้นเลยของการแก้ปัญหาที่ข้อมูลลูกค้ามันชอบกระจัดกระจาย แบบอยู่ใน Excel บ้าง Line บ้าง หรือแม้แต่ในสมุดโน้ตส่วนตัวก็มี
ใช่ใช่ครับ
เจอบ่อย
พอทุกอย่างมันมารวมอยู่ที่เดียวนะฮะทีมก็จะเห็นภาพเดียวกันหมดทำงานบนข้อมูลชุดเดียวกัน ลดความผิดพลาดไปได้เยอะเลยค่ะ น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มตรงจุดแรกเลย การรวบรวมลีดหรือผู้สนใจเนี่ยครับทำยังไงให้ข้อมูลจากหลาย ๆ ทาง อย่างคนที่กรอกฟอร์มหน้าเว็บ หรือรายชื่อที่เรา Import เข้าไป หรือแม้จะนามบัตรที่ได้มาเนี่ยให้มันเข้ามาอยู่ใน CRM ที่เดียว แบบเป็นระบบระบบครับ
อ๋อค่ะ ระบบ CRM ส่วนใหญ่นะคะ มันก็จะมีเครื่องมือเชื่อมต่อกับช่องทางพวกนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมกับฟอร์มบนเว็บโดยตรงเลย หรือมีฟังก์ชันให้ Import ไฟล์ Excel เข้าไป บางระบบก็มีแอปมือถือให้แบบสแกนนามบัตรปุ๊บ ข้อมูลก็เข้าอัตโนมัติเลยค่ะ
อ๋อ สะดวกเลย
ใช่ค่ะ พอลีดเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะถูกจัดการในระบบ อาจจะมีการคัดกรองเบื้องต้นก่อน เช่น แบ่งเป็น MQL คือ Marketing Qualified Lead ที่การตลาดมองว่าน่าสนใจ หรือเป็น SQL คือ Sales Qualified Lead ที่เซลล์มองว่า เออ คนเนี้ยน่าจะมีแววซื้อจริงจัง
ครับ
จากนั้นข้อมูลก็จะถูกสร้างเป็นสิ่งที่เรียกว่า deal หรือโอกาสทางการขาย เพื่อให้ทีมขายเริ่มติดตามใน Sales Pipeline ต่อไปค่ะ
โอเค พอ lead กลายเป็นดีลแล้วก็มาถึงเรื่องการจัดการ Sales Pipeline ที่ว่านี่ ตรงนี้เหมือนเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ ที่ช่วยให้เห็นภาพรวมกระบวนการขายทั้งหมด มัน work ยังไงครับ เล่าให้ฟังหน่อย
ใช่เลยค่ะ ตัว Sales Pipeline เนี่ย ส่วนมากก็จะแสดงผลเป็นขั้นตอน หรือที่เรียกว่า Deal Stages นะคะ มันทำให้เราเห็นภาพรวมเลยว่า deal แต่ละอันเนี่ย ตอนนี้อยู่สถานะไหนแล้ว คืบหน้าไปถึงไหน ติดตามง่ายมากๆค่ะ แล้วในระบบ CRM เนี่ย เรายังบันทึกกิจกรรมทุกอย่างที่เกี่ยวกับดีลนั้นๆ ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโทรหาลูกค้า ส่งอีเมล นัดประชุมอะไรพวกเนี้ยค่ะ ข้อมูลไม่ตกหล่นแน่ๆ
อืม อืม
ทำให้เวลาส่งต่องานกันมันก็ง่ายขึ้นด้วยค่ะ บางระบบก็ช่วยสร้างใบเสนอราคาจากใน CRM ได้เลย
โห ครบวงจร
ใช่ค่ะ ซึ่งการเห็นภาพ pipeline ชัดๆ แบบนี้เนี่ย มันช่วยให้เราคาดการณ์ยอดขายได้แม่นยำขึ้นเยอะเลยนะคะ เพราะมันจะเห็นเลยว่าตรงไหนเป็นคอขวด หรือมีปัญหาหรือเปล่า
จริงด้วยครับ แต่ในข้อมูลก็มีเตือนนิดหนึ่งเหมือนกันว่า การตั้ง deal stages ที่มันซับซ้อนไปอ่ะอาจจะทำให้ใช้งานยากกลายเป็นภาระให้ทีมขายซะงั้น
ถูกต้องเลยค่ะ ความสมดุลสำคัญมาก ต้องปรับให้เข้ากับกระบวนการขายจริง ๆ ของแต่ละที่
ครับ
แล้วนอกจากการติดตามแล้วนะคะ อีกส่วนที่ทรงพลังมาก ๆ เลยก็คือเรื่องระบบอัตโนมัติ หรือ workflow ที่เข้ามาช่วยลดงานซ้ำซ้อน
ใช่เลยครับ พอพูดถึงการตามดีลเยอะๆ มันก็ดูมีงานจุกจิกเหมือนกันนะ ระบบอัตโนมัตินี่เข้ามาช่วยตรงไหนได้บ้างครับ
โอ้ช่วยได้เยอะมากค่ะ ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างการมอบหมายลีดใหม่ให้เซลล์อัตโนมัติ อาจจะแบ่งตามพื้นที่ หรือตามประเภทสินค้าที่เราตั้งเงื่อนไขไว้
อ๋อครับ
ไปจนถึงการตั้งค่าแจ้งเตือนอัตโนมัติ เช่น ส่งอีเมล หรือไลน์เตือนเซลล์เลย ถ้าดีลมันค้างอยู่ใน stage นี้นานเกินไปแล้วนะ หรือพอปิดการขายได้ปุ๊บ ก็แจ้งเตือนทีมอื่นที่เกี่ยวข้อง เช่นทีมบัญชีหรือทีมติดตั้งให้ทราบอัตโนมัติเลย
อืม เข้าใจละ
มันไม่ใช่แค่ช่วยประหยัดเวลาคลิกนะคะ แต่มันคือการสร้างมาตรฐานการทำงานให้มันสม่ำเสมอด้วยค่ะ
ฟังดูดีมากครับ ทำให้กระบวนการขายมันน่าจะไหลลื่นขึ้นเยอะเลย แล้วถ้ามองไปไกลกว่าแค่ปิดดีลแรกจบไปแล้วครับ CRM มันมีบทบาทในการดูแลลูกค้าเดิม หรือว่าการขายเพิ่มพวก Upsell Cross Sell อะไรพวกนี้บ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ และจริงๆ จุดนี้แหละค่ะที่ CRM มันเปลี่ยนจากแค่เครื่องมือจัดการขาย ไปเป็นเครื่องมือสร้างการเติบโตให้ธุรกิจเลย คือระบบมันจะใช้ข้อมูลลูกค้าที่เรามีอยู่แล้วที่สะสมไว้เนี่ยแหละค่ะ เช่น ประวัติการซื้อ สินค้าที่เขาใช้อยู่ พฤติกรรม หรือวันหมดอายุสัญญาต่างๆ
ครับ
เอามาวิเคราะห์หาโอกาสแล้วก็ใช้ automation ช่วยได้อีก เช่น ตั้งค่าให้ระบบแจ้งเตือนเซลล์ว่าโอ้ลูกค้ารายนี้อาจจะสนใจสินค้าตัวนี้นะ หรือว่าส่งแคมเปญต่ออายุสมาชิกให้ลูกค้ากลุ่มนี้โดยอัตโนมัติ ก่อนสัญญาจะหมด
อ๋อ คือใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์จริง
ใช่ค่ะ มันคือการใช้ข้อมูลเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ที่มันตรงจุด แล้วก็ถูกที่ถูกเวลามากขึ้นค่ะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ เหมือนกับว่า Sales CRM นี่มันไม่ใช่แค่ที่เก็บข้อมูลเฉยๆเนอะแต่มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ทีมขายทำงานได้ฉลาดขึ้น เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้น แล้วก็บริหารจัดการเส้นทางของลูกค้าได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ตรงประเด็นเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากการทำงานแบบเดิมๆ ที่อาจจะพึ่งความจำหรือว่าเอกสารมันกระจัดกระจายมาเป็นการทำงานที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลอย่างเป็นระบบจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะว่าการที่เราจัดโครงสร้างข้อมูล แล้วก็กระบวนการขายให้มันเป็นระบบแบบนี้ได้เนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่ธุรกิจเรามีปฏิสัมพันธ์กับคนที่อาจจะเป็นลูกค้า หรือแม้แต่ลูกค้าปัจจุบันของเราไปในทิศทางไหนได้อีกบ้างในระยะยาวคะ